AIX สวัสดีค่ะ เรายินดีอยู่ข้างคุณเสมอ
ช่วยผมด้วย
ภาษาไทย กด หนึ่ง For English please press two
แกดูสิ
การโหลดเพลง
โอ้ย
กด
โอ้ย
ใช่
เก้า
โอ๊ยเป็นนึงนะแกสายเข้า AIX สวัสดีค่ะ
ช่วย ผมด้วย
ไอ้แกโรคจิตโทรมาอีกแล้ว
โทรมาโคตรบ่อยอ่ะ ฉันก็เคยเจอ โอ๊ยจริงเหรอ
มากกว่าหน้าที่ แต่เป็นความใส่ใจที่มีให้เสมอ
ถ้าผมไม่โทรหา AIX วันนั้น ผมคงไม่เป็นแบบนี้